สวัสดีค่ะหวายจากช่อง Ctrl Z ค่ะ วันนี้ไม่ต้องมี intro ให้เสียเวลานะคะ เราจะมา ตามการทำ speed painting ของหวายในภาพสยองขวัญ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ งานที่หวายทำวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานมังงะของอาจารย์จุนจิ ito ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ในการวาดมังงะสยองขวัญเลย เป็นชื่อเรื่องว่ากรีเซอไรหรือชื่อในภาษาไทยว่าไขมัน เป็นมังงะที่พี่หวายเคยอ่านตอนเด็ก เราจำได้ว่าภาพติดตา มาละภาพติดตานอนไม่หลับหลายคืนเลย จึงอยากได้ inspire ตัวนี้มาสร้างเป็นงานของตัวเอง ก่อนที่จะเริ่มดูก็ขอ disclaimer ก่อนนะคะว่าวาดรูปแนวสยองขวัญนี่ไม่ใช่แนวหวายจริงๆ แต่ว่าเราก็อยากจะ push limit ของตัวเองเนาะให้รู้ว่า เราจะวาดแนวอื่นได้หรือเปล่า ก็เป็นการ ฝึกฝีมือตัวเองให้วาดได้หลายๆแนวค่ะ กลีเซอไรด์เป็นเรื่องราวของนักเรียนหญิงชื่อยูอิ เธออาศัยอยู่กับพ่อที่เปิดร้านเนื้อย่างซอมซ่อ กับโกโรพี่ชายที่ชอบทำร้ายเธอ ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ชั้นสองของร้านเนื้อย่าง เขม่าวควันและละอองไขมันจากร้านลอยจากข้างล่างสู่พื้นที่อาศัยชั้นสอง ทำให้ทั้งบ้านเต็มไปด้วยคราบเขม่าและคราบมัน ทุกๆอย่างตั้งแต่ผนังจนถึงเพดานเครอะไปด้วยคราบน้ำมัน ไม่มีใครคอยทำความสะอาดตั้งแต่แม่จากไป ส่วนตัวพ่อก็คลุ้งไปด้วยกลิ่นมัน ถ้าพ่อไม่อยู่โกโรมักจะทำร้ายเธอ เขาดื่มน้ำมันทำอาหารเป็นขวดๆ ทั้งบ้านที่เครอะไปด้วยมัน กลิ่นตัวของพ่อ และพี่ชายที่ชอบข่มเหงทำให้ยูอิเบื่อกับชีวิต เธอเริ่มที่จะสัมผัสได้ถึงระดับความมันในอากาศ เธอเรียกมันเล่นๆว่าระดับความอิ่มตัว เมื่อพี่ชายของเธอเริ่มเข้าวัยรุ่น หน้าของเขาก็เริ่มเต็มไปด้วยสิว วันหนึ่งเขาถูกเพื่อนล้อและบูลลี่ที่โรงเรียน เขาเก็บความอัดอั้นมาระบายด้วยการลงไม้ลงมือกับน้องสาวที่บ้าน พ่อของยูอิเห็นจึงเข้ามาห้าม โกโระโทษพ่อที่ทำให้หน้าตาเขาเต็มไปด้วยสิว เพราะคราบมันที่เกาะอยู่ทุกซอกทุกมุมของบ้านแท้ๆ โกโระชกพ่อเข้าที่หน้าหลายหมัด พ่อยอมใจปล่อยให้ลูกชายทำร้าย ตั้งแต่วันนั้นที่โกโรชกพ่อ เขาก็เก็บตัวอยู่ในห้องและไม่ทำอะไรนอกจากดื่มน้ำมัน เขาสั่งให้ยูอิเอามันมาให้จนไม่มีเหลือในบ้าน ตอนนี้หน้าของเขาก็เต็มไปด้วยสิวผุพองจนหมดแล้ว เขาเกลียดชีวิตตัวเอง เพียงแค่เขาจับหน้าหนองสิวกระเด็นออกมา วันหนึ่งหนองสิวกระเด็นใส่หน้าของยูอิ เธอหลงร้องออกมาว่าขยะแขยง เมื่อเขาได้ยินยิ่งรู้สึกโกรธ เขาขึ้นคร่อมเธอ แล้วค่อยๆบีบสิวจากหน้าให้ไหลย้อยลงบนหน้าของยูอิ ภูเขาไฟน้ำมันได้ระเบิดแล้ว ให้มันไหลออกมาเป็นสาย โกโระกล่าว ยูอิร้องขอให้โกโระหยุด ทันใดนั้นร่างของเขาก็ฟุบลง พ่อนั่นเองฟาดโกโระที่หัวด้วยกระทะเหล็ก โกโระได้นอนนิ่งไป พ่อและลูกสาวช่วยกันจัดการร่างของโกโระ พ่อใช้เนื้อของโกโระเสิร์ฟในร้านปิ้งย่าง จากร้านที่ซบเซากลับมาครึกครื้นเพราะลูกค้าหลงไหลติดใจในเนื้อแทรกมันของร้าน แม้ว่าเนื้อพิเศษนี้จะขายหมด แต่ลูกค้าก็ยังเซ้าซี้มาถามเรื่อยๆความมันอิ่มตัวอยู่ที่ 70% ยูอิกล่าว เธอเริ่มฝันประหลาดว่าภูเขาไฟฟูจิปะทุ กลายเป็นกระแสน้ำมันออกมา ทั้งเมืองเต็มไปด้วยคราบมัน ฝันแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยูอิเริ่มรู้สึกไม่สบาย สิวค่อยๆขึ้นบนหน้า เธอเริ่มเก็บตัวแต่ในห้อง อารมณ์เริ่มเกรี้ยวกราด พ่อของเธอเป็นห่วง แต่เธอก็มักจะโมโหใส่พ่อความอิ่มตัวอยู่ที่ 80% เธอยังฝันถึงภูเขาไฟน้ำมันเช่นเดิม คืนหนึ่ง ยูอิสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่าพ่อกำลังกรอกน้ำมันเข้าปากเธอ เธอตกใจและผลักพ่อออกไป พ่อว่าพ่อแค่กลัวยูอิหิว บ้าไปแล้วใครจะอยากกินน้ำมันเป็นขวด แล้วพ่อก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ โกโรต่างหากที่ชอบกินน้ำมัน ไม่ใช่ยูอิหรือเขาอยากให้เธอเป็นแบบโกโรกันแน่ ร้านปิ้งย่างได้ปิดลงชั่วคราว เนื่องจากขาดแคลนวัตถุดิบในการประกอบ ทั้งๆที่ร้านปิดอยู่ แต่ระดับความมันในอากาศก็ยังสูงขึ้น พ่อของยูอิเริ่มดื่มน้ำมันซะเอง ผิวของเขามีแต่ความมัน แม้แต่น้ำในอ่างที่เขาอาบก็มีคราบมันหนาลอยอยู่ข้างบน มันไหลย้อยมาจากเพดาน มันอยู่ตามผนังบ้าน และวันนั้นก็มาถึง ยูอิได้ยินเสียงจากร้านข้างล่าง ยูอิวิ่งลงไปท่ามกลางความมืด พ่อของเธอนั่นเองได้สับขาตัวเองออกด้วยมีดอิโต้ แต่แทนที่จะมีเลือด มีแต่ไขมันเหลืองๆไหลออกมา ความอิ่มตัวอยู่ที่ 100% แล้วนี่แหละค่ะ เรื่องกลีเซอรีนของอาจารย์จุนจิ ito ใครสนใจเรื่องราวสยองขวัญประเภทหลอนประสาทแปลกประหลาดนี่ ขอแนะนำให้อ่านเรื่องอื่นๆของอาจารย์ได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง ทั้งลายเส้นทั้งเรื่องราว เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะขอบคุณที่ติดตามไหวนะคะ ยังไงคราวหน้าเราเจอกันอีกกับช่อง Control Z ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปก่อนละ บ๊ายบาย